Medyceles บริษัทร่วมทุนข้ามชาติระหว่างบริษัทเซเรสประเทศไทยจำกัด และบริษัทเมดิทอกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จัดงาน Medyceles Night at the Museum Thank You Party for Valued Customer สองพันยี่สิบสาม เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าคนสำคัญ ท่ามกลางแขกคนสำคัญมาร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยมี สาม ทหารเสือแห่ง Medyceles คุณสุรวุฒิวูวงศ์ประธานบริษัท คุณวิภารัตน์วูวงศ์ผู้บริหารสูงสุด และคุณอริยาวูวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการให้การต้อนรับลูกค้า Medyceles ซึ่งเป็นการรวมตัวของแพทย์และเจ้าของคลินิกความงามทั่วประเทศครั้งใหญ่แห่งปี ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากสองศิลปินออฟปองศักดิ์และเพียวเดอะวอยซ์มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Medyceles ค่ะ
อ๋อครับก็เอ่อชื่อก็ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Thank you Party นะฮะก็เป็นการกล่าวขอบคุณ ให้กับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณและ มีคุณูปการกับการเจริญเติบโตของบริษัทและแต่ละปีเราก็จะมีการจัดงานทำนองนี้ประมาณปีละครั้งเท่านั้นเอง เพราะเราคงก็จะคัดสรร กิจกรรมแล้วก็ สิ่งที่ดีๆให้กับคนที่มาร่วมงานซึ่งเราคาดว่าจะมีประมาณเท่าไหร่นะอะไรอะ
ประมาณสองร้อยกว่าคลินิก
สองร้อยคลินิกนะฮะทั่วประเทศไทยซึ่งก็บางแห่งก็มาจากต่างจังหวัดมาจากเชียงใหม่มาจากภูเก็ตอะไรเงี้ยฮะ ครับก็เราใช้ปีนี้เราใช้เราใช้หัวข้องานว่า Night at the Museum นะครับผมว่า ผู้สื่อข่าวก็คงจะได้เดินชมดูว่าทำไม เราถึงใช้ใช้หัวข้อทำนองนี้นะฮะ Night at the Museum ครับก็เท่าที่ผมฟังดูก็ ที่เขาบรีฟมาก็มีรายละเอียดมี กิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะสนุกนะฮะและนำความบันเทิงมาให้กับลูกค้าเรา เออ Medyceles ปีนี้เป็นปีที่เจ็ด ใช่ไหมครับปีที่เจ็ด นะครับของการร่วมทุนกับบริษัทเอ่อเกาหลีรายใหญ่นะฮะคือบริษัท Medytox นะฮะซึ่งเป็นคนพัฒนา โบทูไลนุมท็อกซิน นะครับ อันดับต้นๆของโลก นะฮะเป็นปีที่เจ็ดที่เราร่วมทุนแล้วก็ทำการตลาดทำการขายมาด้วยกัน นะฮะ ธุรกิจเราดีมาตลอด นะครับมาหยุดชะงักในปี สองพัน ยี่สิบ นะฮะซึ่งข่าวข่าวเรื่องของอย.เกาหลีซึ่งกระจายเอ่อก็ก็เผยแพร่มาถึงเมืองไทย นะฮะซึ่งเราก็ เอ่อบริหารจัดการข่าวแล้วก็ มีการเอ่อ คุยมีการดำเนิน กิจกรรมต่างๆตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาต้องการ นะเขาต้องการ ดังนั้นก็เราก็ เอ่อสามารถที่จะ มีการนำสินค้าหลักของเรา ซึ่ง ก่อนหน้านี้เป็นสินค้าหลักคือตัว Neuronox นะฮะเข้ามาขายในปีที่ผ่านมานะฮะการที่ Neuronox กลับเข้ามาในขณะเดียวกัน เราก็มีเอ่อ fillers นะฮะสารเติมเต็มฮะที่มาจากกรด hyaluronic acid เนี่ยน้องๆหลายคนหน้าคุ้นๆเนี่ย นะฮะก็คงจะเคยได้ยินเอ่อได้ฟังมาบ้างแล้วก็หรือที่ผมได้เคยพูดนะครับก็ก็ทำให้อัตราการเติบโตเราเป็น ผมก็ว่า สูงจนกระน่าประทับใจ นะฮะสูงจนน่าประทับใจอะฮะ ครับปัจจุบันเราก็ในในกลุ่มของสารเติมเต็มที่มาจากกรด ไฮยาลูโรนิกเนี่ยเราก็เป็นที่หนึ่งนะฮะ ของผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลี นะครับ toxin Neuronox ผมเชื่อว่าเป็นอันดับสอง นะฮะหลังหลังจากที่เรานำเข้ามาประมาณตั้งแต่เดือนอะไรนะอาริยา
ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
สิงหา
สิงหาปีที่แล้วนะฮะสิงหาก็คือประมาณ
ปีที่แล้ว
หกถึงเจ็ด เดือน นะฮะเราก็สามารถที่จะ เก็บ market share เราจนกระทั่งปัจจุบันผมเชื่อว่าเป็นอันดับสองนะฮะเรายังไม่มีตัวเลขแต่เป้าหมายเราก็คืออันดับหนึ่งเพราะสินค้าเราเป็นสินค้าที่มีความนิยม เดิมตั้งแต่สินค้าตัวนี้นี่จำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะตอนนั้นเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งมาเป็นเวลาเป็นสิบปีฮะ
จริงๆแล้วนะคะอย่างที่คุณสุวุฒิแจ้งนะคะว่าบริษัทเราเนี่ยฮะเปิดมาหลายสิบปีนะคะสิ่งหนึ่งที่ยึดถือมาตลอดเลยค่ะว่าเราจำเป็นต้องให้ความรู้กับแพทย์เพราะอะไรฮะอย่าลืมว่าความงามเนี่ยมันเป็นศิลปะมันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะคะแต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราต้องให้ความถูกต้องและขณะเดียวกันเนี่ยเรากล้ายืนยันค่ะเราเป็นบริษัทเดียวที่เราให้ข้อมูลกับทางคนไข้หรือผู้บริโภคเนี่ยอย่างแม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่ถามก็คือว่าจากนี้ไปนะคะเราก็ยืนหยัดในจุดยืนตรงนี้อยู่นะคะว่าถึงแม้ธุรกิจจะดำเนินไปนะคะแต่ความถูกต้องความประสิทธิภาพคุณภาพเนี่ยจะต้องมาก่อนคุณภาพ
เพราะตอนนี้ก็ถ้าสมมติลูกค้าที่อยากคนไข้ที่ก่อนจะใช้เนี่ยเราก็จะมีแนะนำให้สแกนกล่องก่อนที่จะฉีด
อ่าใช่
ใช่
แทน คิวอาร์ code
ใช่ค่ะจะแทนคิว อาร์ code ก็คือทุกกล่องสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นตัว Neuramis หรือว่าตัว Neuronox เนี่ยก็คนไข้สามารถที่จะสแกนแล้วก็เช็คก่อนได้เลยก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการที่ทุกคลินิกเนาะว่าโอเคสั่งซื้อได้ถูกต้องไหมล็อตยาเป็นยังไงนะคะเพื่อที่ให้คนไข้มั่นใจมากขึ้นว่าเออได้ใช้ของแท้แล้วก็ที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย
อ่า เรากล้าพูดนะคะบริษัท Medyceles เนี่ยกับเซเลสเนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยที่เอาเรื่องของสแกน คิว อาร์ code มาสำหรับให้กับผู้บริโภคโดยตรงเลยเราลงทุนตรงนี้ให้ค่ะเพื่ออะไรฮะเราเราทราบค่ะว่าผู้บริโภคเนี่ยเวลาเดินเข้าคลินิกแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องการอะไรฮะต้องการความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นอยู่ในสินค้า
ใช่
ตรงนี้เราถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เสริมให้กับทางผู้บริโภคอีกทางหนึ่งเออคุณคุณค่ะ
ก็อยากจะฝากงานวันนี้นิดนึงนะคะ Medyceles Night at the Museum ค่ะธีมของเราในวันนี้จริงๆ
ค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนแกลเลอรี่แห่งความงามค่ะ ก็คือเราจะเป็นทำทำคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความงามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปชมสินค้าในแต่ละแบรนด์ของเราได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มา สองร้อย ท่านในวันนี้ที่คุณสรวุฒิกล่าวไว้จริงๆ ก็คือเป็นลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดของบริษัทเลย จริงๆ เรามีลูกค้ากว่า สามพัน กว่าคลินิกนะคะแต่ว่าในงานวันนี้จะมาแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ใช่
เราจะคัดเลือกเฉพาะลูกค้าที่เป็นยอดสั่งซื้อสูงสุดเท่านั้น
กล่าวกล่าวขอบคุณนะครับ ก็อาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่าภารกิจมันก็ค่อนข้างจะรัดตัวนะฮะแต่ยังไงก็ตามก็ยินดีที่จะตอบคำถามนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับสื่อนะครับ ที่จะนำเสนอข้อมูล ไปให้ยังแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยได้อย่างครบสมบูรณ์แล้วก็ถูกต้อง นะครับ ก็ถ้า เลือก เข้าคลินิกไหนเนี่ยนะฮะก็ลองสอบถามดูว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเซเลสหรือเมดิเซเลสหรือเปล่า นะครับ อันนั้นก็คือเป็นตราที่จะบอกว่า ปลอดภัยใช้ได้ผลแน่นอน นะฮะ